สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel นะครับผมก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราจะมา รีวิวในส่วนของตัว ฮิซึกายะโทชิโร่นะครับผมจากวิกินะครับผม Freedom นะครับผมก็มีการแปลเอฟเฟกต์อะไรคร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองสามารถเข้าไปส่องกันได้นะครับผมตัวโทชิโร่นะครับผมเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับผมที่กำลังจะมาในวันที่ห้าธันวาคมนี้นะฮะและเป็นตัวละครสายเล่นวิญญาณโจมตีตัวแรกของเกมด้วยที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมเราจะมาเริ่มที่ passive มันก่อนนะครับเพราะเนื่องจาก skill มันค่อนข้างวุ่นวายเนาะเราจะมาทำความเข้าใจกับตัว passive มันก่อน passive โทชิโร่นะครับเมื่อโทชิโร่ทำการโจมตีปกตินะครับผม ก็คือดอกบัวน้ำแข็งนะฮะจะเรียกว่าเป็นสถานะว่า Ice Lotus นะครับผมเมื่อโทชิโร่ใช้การโจมตีปกติ Ice Dragon Dance นะครับผมการโจมตีปกติทักษะต่อสู้และการโต้กลับจะถูกชาร์จเมื่อถึงการชาร์จระดับ ที่กำหนดแล้วตัวโทชิโร่จะได้รับในส่วนของตัว Ice Crystal นะครับผมซึ่ง Ice Crystal สามารถเก็บสูงสุดได้แปดอันนะฮะแล้วก็จำนวนของ Ice Crystal เนี่ยจะปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายของพลังชีวิตก็คือจะมีไอคอนมังกรอยู่ทางด้านซ้ายก็คือ Ice Crystal มันจะค่อยๆเติมค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นรูปแบบของการเขตเมื่อโทชิโร่ทำการกด ใช้ท่าไม้ตาย Ice Crystal ทั้งหมดจะถูกทำการ เลยก็คือบังคับกิน Ice Crystal นะครับผมแล้วก็ความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ต่อ Ice Crystal ที่ถูกกินไปก็คือการจะเล่นโทชิโร่เนี่ยเอาง่ายๆก็คือเราต้องทำการใช้งานเรื่องในส่วนของตัวการโจมตีปกติแล้วก็เก็บ stack เนาะเก็บ stack ของ Ice Crystal เนี่ยก็คือได้ทั้งในส่วนของตัวโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดการไล่ลำมังกรน้ำแข็งเลยนะฮะเพื่อดองตัว Ice Crystal เนี่ยให้ครบแปดพอกดครบแปดปุ๊บทำการกด ulti ปั๊บ ulti ของเมื่อเราอยู่ในสภาพ ulti เนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หกแปดเอ้ยหกแปดไม่ใช่ยี่สิบสี่ขอโทษไปหกแปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในส่วนนี้เนาะ อ่ะต่อไปนะครับผมดอกบัวแดงนะครับผมเมื่อเข้าสู่สภาวะบังไข่จะเข้าสู่ผนึก อ่าผนึกน้ำแข็งนะครับแต่ละอันนะครับผมจะมอบพลังงาน ultimate นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ การไล่ ultimate ภายใน ยี่สิบ วิจะเพิ่มความเสียหายของ ultimate เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็เป็น combo กับ ulti นะครับผมในส่วนนี้เนาะ ก็คือเข้าสู่สภาวะบังไคก็คือผลึกน้ำแข็งนะฮะแต่ละอันนะครับผมก็คือไอตัว อ่า Ice Crystal แต่ละอันนั่นแหละนะครับผมก็จะมีในส่วนของการมอบพลังงาน ulti ไปอีก ต่อไปนะครับผมสถานะบังไคนะครับผมถ้าเกิดไม่มีดอกบัวนะครับเมื่อโทชิโร่โจมตีพื้นฐานนะครับผมขณะเคลื่อนไหวเขาจะได้รับดอกบัวแดงก็คือไอสถานะอันบนนะครับหนึ่งชิ้นนะครับสูงสุดห้าชิ้นเมื่อโทชิโร่ใช้ท่าไม้ตายดอกบัวแดงนะครับผม ทั้งหมดจะถูกใช้งานนะครับก็คือมันจะมีการเก็บเรื่องตัว stack ท่าไม้ตายสองแบบเนาะมีทั้งการ กินตัวของ Ice Crystal มีทั้งการกินของตัวไอ ดอกบัวแดงซึ่งอันเนี้ยเราแปลไทยอ่ะเราไม่รู้หรอกว่ามัน เป็นสถานะเดียวกันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองเราแปลกินดู โอเครู้เรื่องมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ อ่ะไม่เป็นไร เราแปลไทยถูกแล้ว นะฮะโอเคนะครับผมก็ ในส่วนของตัว อันต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม ตัวของใบไม้ที่เป็นน้ำแข็งอ่า สำหรับอัตรา critical ของโทชิโร่ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีพื้นฐานของ Ice Dragon Dance จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายคือทำอัตรา cri ให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทชิโร่ได้ damage Dragon Dance เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เข้าใจง่ายๆนะครับผม ยิ่งต้องทำอัตรา cri นะครับอัตรา cri มีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรู้ละ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รู้เลยในส่วนตัวโทชิโร่นะครับผมในส่วนนี้ก็น่าจะไม่ได้แปลเรื่องในส่วนของพวกอ่าปลดดวงปลดดาวอะไรมานะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว skill กันบ้างนะครับผมเราจะค่อยๆงงไปด้วยกันนะครับผมศึกษาสนุกสนุกขำๆนะครับผมด้วย อ่ะ โทชิโร่นะครับผมการโจมตีพื้นฐานเป็นการฟาดฟันห้าครั้งนะครับผม damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคร่าวๆนะฮะง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในโหมดหรือว่าสถานะอะไรฟันฟันเลยโง่ๆนะครับผม ต่อไปนะครับถ้าเกิดอยู่ในสถานะ Ice Dragon Dance หรือสถานะไล่ลำมังกรนะครับผมตัวโทชิโร่เนี่ยจะโจมตีห้าครั้งแล้วก็ damage เนี่ยจะแรงขึ้นอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแรงขึ้นมากนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนตัวดอกบัวน้ำแข็งตามจำนวนครั้งที่โดนไปนะครับผม ต่อไปบังไค state นะครับโทชิโร่จะมีการโจมตี แยกย่อยนะครับผมที่สามารถโจมตีแบบกลไกได้ก็คือคล้ายๆอารมณ์ feel แบบอ่า อินิโกะนะฮะเออก็เป็นการโจมตีแบบสแปมน้ำแข็งนะฮะถ้าเกิดของโทชิโร่เป็นการโจมตีห้าครั้งเหมือนกันนะครับผมก็สร้างความเสียหายลดลดลงมาเหลือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมก็คือเป็นการระเบิดน้ำแข็งนั่นแหละเหมือนคล้ายๆ feel ของลูเคียนะฮะประมาณนั้น ต่อไปครับ skill ต่อสู้ครับโทชิโร่นะครับผมสามารถใช้น้ำแข็งนะครับโจมตีกระจายเป็นวงกว้างนะครับผมทำ damage ใส่ศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สะสมนะครับผมในส่วนของตัวเกจวิญญาณนะครับผม ศัตรูที่โดน skill ต่อสู้เนี้ยนะครับจะได้รับค่าในส่วนของตัว Freezing Volume นะฮะก็คือสถานะที่จะมีโอกาสโดนแช่แข็งนั่นแหละเก็บถึงร้อยปั๊บก็โดนแช่แข็งเลยโดน freeze เลยนะครับในส่วนตัวโทชิโร่นะครับสามารถ freeze บอลได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะ freeze ยากกว่าลูเคียนิดนึงนะครับผมในส่วนนี้เนาะ แล้วก็จะมี skill ระเบิดน้ำแข็งนะครับผมเหมือนกับตัวลูเคียเลยนะฮะต่อไปนะครับผม Frost Rising and Dragon Take Flight ก็คือถ้าเกิดอยู่ในสถานะตัวของอ่าไล่ลำมังกรน้ำแข็งนะครับผมตัวโทชิโร่จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นการโจมตีอีกแบบหนึ่งนะฮะก็เป็นการโจมตีด้วยเอามังกรน้ำแข็งในโจมตีเสียศัตรูแล้วก็ไอ้ค่า freezing เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบแต้มนะฮะ damage ก็เพิ่มขึ้นด้วยประมาณนั้นคร่าวๆง่ายๆเลยนะครับผม บังไข่นะครับผมโทชิโร่นะครับผมเข้าสู่สถานะบังไข่นะครับผมแล้วก็กลายร่างเนาะ โทชิโร่นะครับผมสามารถควบคุมในส่วนของตัว กระแสลมเย็นนะครับผมโบแปรสุดยอดมากนะฮะทำให้ดอกไม้แข็งจำนวนไม่ไม่ถ้วนสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็น damage วงกว้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่า เข้าใจได้อยู่นะครับผมแล้วก็จะใช้แต้มดอกบัวน้ำแข็งนะฮะแล้วก็แต้มดอกบัวน้ำแข็งก็จะเป็นตัวคูณ damage เพิ่มไปอีกต่อหนึ่งโอ้ ดอกบัว passive ก็คือเพิ่มให้ ulti ก็เพิ่มไปอีก เท่ากับว่าตัวของโทชิโร่เนี่ย คูณ ศูนย์จุดสองห้า ต่ออันใช่ไหมก็มี แปด อันก็ได้ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเออไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าบางใครในเลเวลอะไรถ้าเกิดบางใครเลเวลห้าอาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็ ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวโทชิโร่ถือว่าดีเลย ต่อไปครับเป็นในส่วนของตัว parry เนาะหรือว่าปัดป้อง โทชิโร่ก็ปัดป้องแล้วก็สวน damage ไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแรงอยู่นะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Freeze Volume นะฮะสิบห้าแต้มอ่าอันนี้ถือว่าดีนะฮะก็จะได้แบบเก็บครบร้อยเร็วๆแล้วก็ทำการ freeze ศัตรูนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดปัดป้องในสถานะบังไคเคาน์เตอร์ไปเลยหกร้อยนะครับผมหกร้อย damage นะฮะหกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า volume น้ำแข็งก็อยู่ที่สิบห้าแต้มนะฮะก็มีโอกาสแช่แข็ง freeze เพิ่มอีก ต่อไปเรามา อ่านในส่วนของตัว ประจำตัวกันบ้างนะครับ ประจำตัวนะครับผมก็โอ้โห หล่อเท่เหลือเกิน แชร์ก่อน อ๋อมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ประจำตัวก็เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มคุณสมบัติอาวุธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเพิ่ม อัตราคริ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คิดว่า น่าจะเลเวลตันแล้วเออคิดว่าน่าจะเลเวลตันแล้วเพราะอีจิโกะแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองถ้าเกิดโทชิโร่เพิ่มมาสามสิบนี่คือเวอร์มากเลยนะเออถ้าโทชิโร่เพิ่มมาสามสิบนี่คือเวอร์มากเลยผมคิดว่าน่าจะ อ่าปลดตันละเออในกรณีเนี้ยผมคิดว่าน่าจะปลดตันเรียบร้อยละในส่วนของตัว ทางที่เขาแปลมาเนี่ยเออ มันเวอร์มากเลยนะถ้าเพิ่มสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงถ้าเกิดมันเข้าเกมถ้าเกิดมันเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือโทชิโร่บิวคีง่ายมากเนาะเออถ้าเกิดปุ๊บ ไม่ต้องถามเลยประจำตัว must have แน่นอนเออประจำตัวคือต้องมีแน่นอนอ่ะถ้าเกิดมันเพิ่ม crit rate สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออเอาง่ายๆรอดูอีกทีนะฮะ ในสถานะรูปรักเขตสวรรค์นะครับความเสียหายจะได้รับลดลงโอ้ก็คือใส่ใบนี้ก็คือลด damage ลงด้วยนะฮะแล้วก็การโจมตีพื้นฐานของตัวการเต้นรำของมังกรน้ำแข็งนะฮะจะไม่ถูกขัดจังหวะ เฮ้ย เลข super armor ในโหมดมังกรน้ำแข็งว่ะ skill ไล่ตอนอยู่ใน stage ของตัวการไล่ลำมังกรน้ำแข็งเนี่ยจะไม่โดนขัด skill นะฮะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประจำตัวดีดีเออประจำตัวดีมากประจำตัวคือดีมากดีเลยอ่ะเออดีมากดีเลยแบบ oh my god นะฮะ คือแบบเก่งแบบเห็นผลเลยอ่ะ combo ไม่โดนขัดอย่างเงี้ยอ่าต่อไปมาดูตาประทับกันบ้างนะครับตาประทับที่ได้จากการฟาร์มนะครับ อ่าโอเคก็คือตามในหนังนะครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะไปอยู่ที่ปลดดาวนะครับสรุปคือไปอยู่ที่การ์ดนะครับผมก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดใครที่ดูอนิเมะมาตัวผนึกน้ำแข็งที่มันเป็นดอกบัวบนตัวของโทชิโร่อะมันจะมีสิบสองใช่ไหมแต่ว่า skill ของโทชิโร่อะให้แค่แปด สรุปคือถ้าเกิดจะให้สิบสองเหมือนในหนังอ่ะก็คือต้องมาใส่ตัวตาประทับนะครับตาประทับจะเพิ่มจากแปดเป็นสิบสองไงโอเค get ละโอเคตอนแรกผมนึกว่ามันจะต้องปลด อี หนึ่ง อี สอง โอเคสรุปคือแค่ตัว อี ศูนย์ แล้วก็ประจำตัวเล่นได้ละนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนจากการเพิ่ม damage critical อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็คือเอาง่ายๆปกติคือ มันมีเพิ่มความเสียหายของมันอยู่แล้วใช่ไหมในส่วนของตัวสถานะไอตัวผนึกน้ำแข็งอ่ะ มันขยายขีดจำกัดมันแถมให้เลยหนึ่งชิ้นเพิ่ม crit damage ที่อีกห้า ก็สิบสองชิ้นได้ crit damage อีกหกสิบ เพิ่ม crit damage อีกหกสิบปัดโท แล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายที่อยู่ภายใต้การแช่แข็งก็คือถ้าเกิดศัตรูโดนแช่แข็งก็โดน damage เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็การชาร์จผนึกด้วยกระทบด้วยโอเค โอ้โห ผมมองว่ามันยืดหยุ่นกว่าอิจิโกะ ผมมองว่าตัวโทชิโร่เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ เก่งกว่าอิจิโกะแล้วก็ยืดหยุ่นกว่าเพราะว่าอย่างแรกเลยอิจิโกะ มันโดนส้นตีนขัดได้ โทชิโร่โดนขัดไม่ได้ครับเออคือสถานะ stage มังกรน้ำแข็งใครที่ดูคลิป gameplay ของตัวโทชิโร่อะก็พอเข้าสู่ stage มังกรน้ำแข็งปั๊บไล่ลำมังกรยาวๆตรงนั้นอ่ะศัตรูตีสวนมาเราก็ไม่ล้มด้วยที่ศัตรูมันชอบมีเกาะแดงๆอ่ะเออไอเกาะแดงๆแล้วเราฟันมันมันไม่ล้มอ่ะเออโทชิโร่จะเป็นสภาพแบบนั้นเลยนะฮะไม่โดนขัดเนี่ยเอออิจิโกะโดนไหมโดนนะฮะเกสิกาเทนโชปุ๊บปั๊บโดนหอกเอียคุทิ่มปังตักหงายล้มลงนะฮะ combo ไม่ติดเกสิกะแยกร่างไม่ได้เออนั่นแหละเจอปัญหาอย่างนี้บ่อยนะครับผมแต่โทชิโร่คือยืดหยุ่นกว่ามากเลยแล้วมันเป็นตัวละครที่แค่อ่าน ไม่ปลด กลุ่มดาวแค่ตัวละครปลดศูนย์ บวกการ์ดประจำตัวบวกตาประทับ โอ พี แล้วอ่ะเออแล้ว damage ค่อนข้างเวอร์วังอลังการการสร้างอยู่นะครับสำหรับผมนะตัวโทชิโร่เป็นตัวละครที่โอ้โห ใครที่จะไปรีไอดีตอนนั้นที่แบบ แลบเป็ดเลยนะผมว่าเออ ถ้าจะไปรีไอดีตอนช่วงนั้นผมว่าก็ไม่เสียหายอะไรนะเออ ถ้าคุณจะไปรีไอดีตอนช่วงนั้นอะ ไม่เสียหายอะไรผมว่าเพราะว่าอย่างแรกเลยคือตัวของ อ่าโทชิโร่อะมัน damage แบบบึ้มบ้ามซัมเบ้มากเลย <laughs> เออสุดจัดเลยอ่ะ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันแบบ จะ โอ พี ได้ขนาดนี้ไงโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของโทชิโร่เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมขอแปลในส่วนของตัว skill ของฮินาโมริก่อนนะครับเพราะว่าฮินาโมริก็เป็นตัวสายพลังวิญญาณเหมือนกันอาจจะมา sub ในช่องทีมของตัวโทชิโร่ให้มันเป็น full team สายดาบไฟวิญญาณก็เป็นไปได้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับผมไปเจอกันใหม่ครับผมเยสมิบ๊ายบาย